รอบของการโอนเงินรอบที่ 2 และรอบที่ 3 เมื่อไหร่ ระยะเวลากี่วันเข้าไปเช็คสถานะ และสถานะจะรู้ว่าเงินจะเข้าวันไหน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับ HR Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นการอัปเดต โครงการเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทจากทางรัฐบาลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทรอบแรกไปแล้วนั้น เดือนนี้ทางกระทรวงการคลังเริ่มโอนเงินให้รอบที่ 2 กันแล้วนะครับ และรอบที่ 3 จะได้รับเมื่อไหร่สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร มารับชมกันครับ อย่างไรนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรูปกระดิ่ง Subscribe สีแดงให้กับช่องทาง HR Channel ด้วยนะครับ มารับชมคลิปกันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับเงินรอบแรกจำนวน 4.4 ล้านคนนะครับ เริ่มทยอยได้รับเงินรอบที่ 2 กันแล้วนะครับสำหรับการเช็คสถานะก็ยังเช็คสถานะได้ที่เดิมนะครับ เข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เข้าไปเช็คสถานะปุ่มสีน้ำตาลกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดเช่นเดิมนะครับ ครับ เท่านี้เองนะครับ ท่านก็จะได้รับทราบสถานะว่าเงินรอบที่ 2 และเงินรอบที่ 3 ของท่านจะเข้าวันไหน ผมขอยกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างให้ท่านดูด้วยกันนะครับสำหรับตัวอย่างแรกนะครับ ท่านนี้นะครับได้รับเงิน 5,000 บาท รอบแรกเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา เข้าไปเช็คสถานะวันนี้อีกรอบ เงินก็จะโอนเข้าวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 หรืออีก 1 เดือนเช่นกันนะครับ และหากท่านนี้เข้าไปเช็คสถานะก่อน 3 วันอีกรอบก่อนถึงวันที่ 27 เดือนมิถุนายน 2563 เงินก็จะโอนเข้ารอบที่ 3 วันที่ 27 มิถุนายน 2563 อีกรอบนะครับ อย่างไรนะครับ หากไม่ตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ เงินก็จะเข้าปกติตามรอบนะครับ ส่วนสำหรับตัวอย่างที่ 2 นะครับ ท่านนี้นะครับได้รับเงินรอบที่ 1 จำนวน 2 เดือนด้วยกันเลยนะครับ ได้รับเงินย้อนหลังเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมจำนวน 10,000 บาทด้วยกันนะครับ ถือว่าท่านนี้นะครับ มาช้ากว่ารอบที่ 1 และเงินก็จะเข้าอีกรอบ 1 นะครับ เป็นรอบที่ 2 อีก 5,000 บาทก็จะเป็นวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2563 อีกรอบหนึ่งหรืออีกรอบ 1 เดือนด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ โดยมีการโอนเงินภายในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน ก็จะได้รับเงินแค่ 1 รอบนะครับ แต่เป็นเงินจำนวน 15,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรนะครับผมขอแนะนำควรเข้าไปเช็คสถานะก่อนถึงรอบการจ่ายเงินของท่านก่อน 3 วันด้วยนะครับ เช่น วันที่ 27 เมษายน เงินเข้ารอบที่ 1 ควรเข้าไปเช็คสถานะก่อน 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ หรือหากเรารู้ว่าเงินของเรารอบที่ 1 เข้าวันไหน ควรเข้าไปเช็คสถานะก่อน 3 วันของรอบเงินเข้าด้วยนะครับ อย่างไรนะครับ จะได้วางแผนในการเดินทางไปเบิกเงิน และไปกดเงินได้ถูกต้องนะครับ อย่างไรขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้และคลิปของช่อง HR Channel อย่างไรขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe สีแดง หรือรูปกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง HR Channel ก่อนใครๆ และก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ไม่พลาด ติดตามรับชมทุกคลิปของทาง HR Channel ทุกๆ ครั้งเลยนะครับ สำหรับข้อแนะนำข้อเสนอแนะ ข้อติชม ทางช่อง HR Channel ยินดีรับคำติชมคำแนะนำและข้อเสนอแนะทุกๆ ข้อเสนอแนะเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดี สามารถนำมาต่อยอดสำหรับการพัฒนาปรับปรุง ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และก็ถือว่าคำแนะนำคำติชมข้อเสนอแนะของท่านผู้ชม เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการพัฒนา ปรับปรุงจัดทำคลิปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ